สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ ใกล้จะมาถึงจุดนัดหมายที่ เอ่อ เต็นท์หลังคาเอเวอเรสต์ไทยแลนด์นะครับ จุดนัดหมายที่นี่ เก้าโมงนะครับ ล้อหมุนประมาณ สิบโมงนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
แปดเก้าโมงเนี้ยแล้วก็เอา แปดเก้าโมงเสร็จพี่ไปถึงที่นู่นสักหกโมงเย็นห้าโมงเย็นพี่ก็นอนบนรถก่อน แล้วก็ตีห้าก็ค่อยไปลงทะเบียน ประมาณอย่างนี้ แล้วก็ลงมาสัก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หาเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้เอาแบบนี้เดี๋ยวบอกพี่
ใช่พี่ลุงมา
พฤหัสครับวันจันทร์มันหยุดด้วยเลย เดี๋ยว
จบแล้วครับนาย ระวังระวังระวังโดนลูกหลงไง
พักไม่เอาสักเพลงเหรอ
เอาเลย
เขาเรียกกันมาตั้งแต่กลางวันแล้วไม่ยอมไปเนี่ย
เออ อะไรเนี่ยมือเบสยมทูตเอ้ย มือเบสมือเบสเพชรฆาตทิ้งวงการได้ไง
ลืมขอแล้วอ่ะ ลืมขอแล้วอ่ะ
กอดกอดกอดดินหรือกอดหญ้า
เนี่ยพี่ กินกินก่อน เดี๋ยวร้องเพลงก็ได้ อิ่มมากก็ร้องเพลงไปเรื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาล็อก
หลังจากที่ผมต้มชาบูให้เพื่อนกินแล้ว แล้วบอกให้มันมาเป็นหน้าหมาหน้าเวที ไม่มีสักตัวเลย
ใช่ใช่หมดความหมายคงไม่มีอะไร ต้องบอก อ่ะพี่กรณ์โซโล่ ก็คิด อยู่นะ จะหวานวันจะใช่หรือเปล่า ไม่เหมือนแบบของเรา แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน นานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ใน หัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้นคำเฉยๆหมดความหมายคงไม่มีอะไร ต้องบอก
ขอโทษนะครับ เพลงนี้ไม่เคยซ้อมกันมาเลยนะครับผมก็มามาสุยหน้างานกันเลยครับผม <laughs> สุยหน้างานกันตลอด <laughs> ขอขอเสียงสายบางปะกงหน่อยครับ สายบางปะกงนั่งอยู่ไหน
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ ฝันแล้วมา ภาพเธอคอยหลอนทุกคืน หลงทางใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนจะรักเธอ เวลาที่เจอเธอส่งยิ้มมา โอ้เย่ มันดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เธอมีใจบอกกันสักหน่อย อยากให้ฉันคอยและคอยเธออย่างนี้เลย นานนานและสบสารรู้ไหมเอ่ย เธอทำใจและฉันเองจะบ้าตาย อยากให้เศร้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอเค มันดังโลกนี้สดใส ขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เอาเข้าใจสักคน
หายดิหาย
มั่นคง ไม่ล้างใจให้หวนกลับคืนมา ออกจากไปบนทางที่หิวโซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลา เพราะเศษเงินเศษทางที่ผ่านมา จึงเมตตาฉันมา เป็นครั้งคราว
น้องกันน้องกัน กันยันหวาน โดยมี ป้าใจป้าใจน่ารักมากป้าใจเขาเตรียมของเตรียมอะไรมา ขอเชิญทุกท่านนะครับขอเชิญทุกท่านนิดนึงครับ ให้เกียรติให้ป้าใจอวยพรก่อนและมีความสูงกว่าแน่นอนป้าใจเดี๋ยวผมจะให้คู่กันคู่กันป้าใจกับผม ป้าใจกับผมเลยคู่กันเลยมาโอเคผมถือให้แม่ถือให้แม่แม่แม่ โอเคตรงนู้นนะครับ
พูดอีกแล้วเหรอ
มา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 
เฮ้ยพี่ดมทำอะไรของอ่ะ
ตรงไหนครับตรงไหนครับ ตรงนี้ตรงนี้
ผมถ่ายวิดีโอผมจะไปทำอะไรพี่ได้
ทางนี้ เรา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 พี่กันพี่กันอยู่ไหนครับ น้องกันยันวางอยู่ไหนครับขอเชิญครับ มามาป้าใจมาดิป้าใจมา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 ป้าใจมาเออป้าใจ เอาเลยป้าใจคู่กับผม
ใช
มา
่
เดี๋ยวไว้พอตีใหญ่วางมา มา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 
อันนี้น้องกันอันนี้นี่แม่ใจจัดมาให้เต็มที่
น้องกันทางนี้ อ่าเอาโอเคน้องกันใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
อันหนูก็นี้
ตีใหญ่อ่ะตีใหญ่อ่ะ
ใหญ่อันนู้น
ตีใหญ่มาข้างพี่ตีใหญ่มาข้างพี่เรา
สลับข้างพี่สลับข้าง
ตีใหญ่มานี่ตีใหญ่มานี่
อันนี้คู่นี้
อันนี้คู่นี้คู่เด็กน้อยน่ารักเออตีใหญ่มานี่ อ่าเดี๋ยวแม่ใจแม่ใจกล่าวนะครับ
เอาอีกแล้ว
เอาแล้วสิแม่ใจอ่ะ
เอาอีกแล้ว
เออ
เห็นเราเป็นดารากันเนาะ
อืมไม่ได้หรอกแม่ใจ
ภูมิใจ ทำ ทำทุกเรื่องเลยตั้งแต่มาเอเวอเรสต์ ชีวิตไม่เคยเหนื่อยเท่านี้เลยวันนี้เหนื่อยมาก
แม่ใจอย่า
แต่เป็นความสุขมา
แม่ใจต้องมีแรงและสุขภาพอะไรตลอดไปครับ
ก เพราะเห็นทุกคนแบบน่ารักมากกินข้าวด้วยกันอะไรอ๋อแบบทำสุดนี่สามีที่วันดีเป็นวันเกิดของน้องทั้งสองท่านนะคะ
อืม ข้ากลัว
น้องกันและ น้องกันคนนี้นะคะ
พี่การพี่การยันหว่างครับการยันหว่าง
น้องที่ใหญ่
ใครนอนไม่หลับคุยพี่กันได้ครับ
น้องชายสุดที่รัก รักมาก
หว่างฮะ
นะคะ
พี่การยืนหว่างฮะ
นะคะ
เอ้ย
ดังนั้นวันนี้เป็นวันเกิดนะคะก็แม่ใจ
นี่นะครับโฉมหน้าโฉมหน้า
ป้าใจ อะไรวะพี่ใจก็ขออวยพรให้น้องทั้งสอง
ปัจจัยปัจจัย
จงมีความสุข
ครับผม
ความเจริญคิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนา เที่ยวเล่นกับพวกเราชาวเอเวอเรสต์และทุกๆคนไปเรื่อยๆสำคัญที่สุดคือสุขภาพต้องแข็งแรง พี่ใจแม่ใจป้าใจห่วงทุกคนในเรื่องสุขภาพนะคะกินได้ดื่มได้แต่ต้องดูแลตัวเอง แม่ใจวัยหกสิบกว่าแล้วนะคะหกสิบสามนะคะ หกสิบสามไม่มีโรคเลย มีอยู่โรคเดียวโรคหยุดเที่ยวไม่ได้
แม่ใหญ่ของเรา อุ้ยแม่ใหญ่ของเราเย้
โรคหยุดเที่ยวไม่ได้เพราะฉะนั้นเราอยากเห็นทุกคน มีสุขภาพที่ดีเชิญคุณสามีหน่อยโชว์ตัว
เย้พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
วิศวกรเกษียณแล้ว
พี่เจี๊ยบมาด้วยครับพี่เจี๊ยบมาด้วยครับ
ดูหุ่นแล้วกันเนี่ยให้กินผักทุกวันเลยหุ่นแบบนี้เลยนะคะ
พี่เจี๊ยบมาพี่เจี๊ยบมา อืม
หมูไม่หวังว่ามันจะได้กินเยอะ เพราะเราอยากให้สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงอยู่กันไปนานๆมีความสุขกับครอบครัวนะคะแล้วก็ทุกครอบครัวด้วยเราอยากเห็นเป็นแบบนี้เห็นพี่น้องเราเป็นเอเวอเรสต์ที่น่ารักทุกคน นะคะ ปีนี้แม่ใจตั้งใจทำอาหารเลี้ยงทีมงานเอเวอเรสต์และนักดนตรีด้วยความ
เดี๋ยวพี่ใหญ่ครับ
ตั้งใจ เอา
ตีรีบครับตีรีบครับตีรีบครับ
ไม่เป็นไร สิ่งรีบเลยโอเค
พี่ใจสนุกเลยฮะตีรีบ
Happy birthday
ยัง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 
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ปั๊บปั๊บปั๊บ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาให้นักการเป่านะคะ ให้นักการเป่า To you พูดหน่อย
Happy birthday
ก็ขอให้แสงเทียงนี้โชติช่วงชัชวาลตลอดไป เย้
Happy birthday ตีใหญ่ และน้องกา
อ้าวเด็กๆคนไหนจะกินเค้กมาหาป้าใจแล้วมาหาป้าใจแล้ว
ขอบคุณทุกท่านมาก
อ่าเด็กๆคนไหนไม่กินเค้กเดี๋ยวมาหาป้าใจนะคะ
ถือก่อน
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
วัน วันพิเศษเป็นป
ตีใหญ่กับีตีน้องตีเล็ก
ละวัน เป็นวันเกิดวนเวียนเข้ามา ปรารถนาให้สุขหมดความทุกข์ให้เกลี้ยงส่งเป็นเสียงอวยพร Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ประเสริฐก็จงนำไป เป็นพรใหญ่จากใจให้มา ปรารถนาให้สุขหมดความทุกข์ให้
ใหญ่ทั้งคู่พุง
อวยพร Happy birthday Happy birthday
เฮ้ยเดี๋ยวคว่ำใจเย็นๆเดี๋ยวคว่ำ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวการการมีมีมีอะไรจะกล่าวไหมครับนะทั้ง ทั้งสองท่านมีอะไรกล่าวไหมครับ มามามามีอะไรกล่าวไหม
เบียดหลังนะครับเบียดหลังตอนนี้ร้องกันนะ Happy birthday to you.
อ่าแล้วกันกล่าวหน่อยกล่าวหน่อยกล่าวหน่อย
โอ้ โอ้ยนั่นอะไรกันเนี่ย
มีตัวเดียวนะครับสำหรับเอเวอเรสต์
ไอ้คนไอ้คน
สายกับข้าวครับผม
ใส่แล้วมันใส่ผมเต็มหัวเลย
ในรถของแอลกอฮอล์